สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ช่วงวัยเด็กวัยซนของใครหลายคน ต้องเคยมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน บางคนนั้นเคยโดดเรียนหรือเจออาจารย์จับได้ในร้านเกม แต่ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนคงเป็นการละเล่นไทย เช่นดีดลูกแก้ว กระโดดยาง แต่ใครจะทราบว่าการเล่นแบบนี้นั้น จะนำไปสู่เหตุการณ์และเจอสิ่งที่คาดไม่ถึง ช่วงเวลาประมาณ 15 ปีที่แล้ว ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี โรงเรียนแห่งนี้นั้นเป็นโรงเรียนเล็กๆที่น้อยคนจะรู้จัก เป็นโรงเรียนที่คนในชุมชนเท่านั้นที่จะมาเรียน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงป.6 เด็กในโรงเรียนที่มีประมาณ 150 คน อาจารย์ก็ยิ่งน้อยลงไปอีก และการที่มีอาจารย์น้อยแบบนี้นั้นจึงทำให้แต่ละคนต้องสอนหลายวิชา ช่วงเช้าในคาบวิชาภาษาไทย เตอร์ที่กำลังเขียนอยู่ จู่ๆเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าซีได้แอบสะกิดว่า ไอเตอร์ เย็นนี้มึงรีบกลับบ้านปะวะ พอดีพ่อกูอาจจะมารับช้าหน่อยอะอยากให้มึงอยู่รอเป็นเพื่อนกูหน่อย เตอร์เองที่อยากปฏิเสธแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะซีเป็นคนที่คะยั้นคะยออย่างมากชอบเซ้าซี้ จึงทำให้เขาต้องอยู่รอซีเป็นเพื่อน ต่อมาในช่วงเวลากลางวันและเป็นช่วงกินข้าวกลางวันของทุกคน โรงเรียนแห่งนี้นั้นเวลาพักกินข้าวจะพักพร้อมกันหมดทั้งโรงเรียน ตอนนั้นพวกของเตอร์ที่มีกัน5คนรวมทั้งซีด้วยก็รีบกินข้าวเพื่อไปเตะฟุตบอลกัน และยังเหลือเวลาอีกประมาณ20นาทีในช่วงกลางวัน ที่ให้พวกเขานั้นได้สนุกกับช่วงเวลากลางวันที่พวกเขาเหลืออยู่ ขณะที่บางคนเตะบอลและหลายคนก็เล่นอยู่ในบริเวณเดียวกัน ซีที่อยู่แถวนั้นก็เดินไปพิงต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่บริเวณตรงนั้น ตอนที่เขากำลังยืนเหนื่อยอยู่ เท้าของเขาก็เตะทรายเตะดินที่อยู่ตรงนั้นไปพลาง แต่จู่ๆเท้าของเขาต้องไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้ต้นไม้ สิ่งที่ทำให้เขาต้องชะงักนั้น มันเป็นวัตถุแข็งๆทรงยาวๆ ตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะเป็นก้อนหิน แต่เมื่อก้มลงไปมอง ก็เห็นว่าเป็นด้ามมีด ซีหันไปมองซ้ายมองขวาเพื่อสำรวจดูว่ามีใครมาแกล้งเขาหรือเปล่า และเมื่อเห็นว่าไม่มีใคร ซีก็ก้มตัวลงไปดึงด้ามมีดนั้นออกมา แต่เมื่อหยิบขึ้นมานั้นอย่างสุดแรงก็ปรากฏเป็นมีดอิโต้เล่มหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยคราบสนิม เป็นที่น่าแปลกก็คือ เมื่อซีสังเกตดีๆแล้วก็เห็นว่าที่ด้ามจับนั้น มียันไทย ลงไว้อยู่เต็มที่ด้ามจับ ซึ่งที่ยันนั้นลงด้วยสีทองอย่างสวยงาม แต่เสียดายที่ตัวมีดนั้นเป็นสนิมหมด เมื่อสำรวจมีดอิโต้นั้นเรียบร้อย เขาเองก็เอามันเก็บเข้ากระเป๋าไป ต่อมาเมื่อถึงช่วงบ่าย เขาได้เอามีดเล่มนั้นโชว์ให้กับเตอร์เพื่อนของเขา และยังบอกอีกด้วยว่า นี่ไอเตอร์ มึงดูนี่ดิ กูไปเจอมาเว้ยที่ใต้ต้นไม้ที่เราไปเตะบอลกันอะ เตอร์ก็งงว่าไปเจอมาได้อย่างไร และจะเก็บมาทำไม ทำไมไม่เอาไปให้ครู ซีเองก็ตอบกลับไปทั้งที่คิดไม่ได้ว่า มึงจะบ้าเหรอ ของสวยๆแบบนี้ ต้องเอาไปขายเว้ย หรือไม่ก็กูจะเก็บเอาไปให้พ่อกู เผื่อพ่อกูซ่อมได้ ของโบราณแบบเนี้ยเก็บไว้น่าจะดีเว้ย เตอร์ที่รู้ตัวเองแล้วว่าเขานั้นคงจะห้ามเพื่อนไม่ได้ เลยปล่อยให้เป็นแบบนั้นไป ในเย็นวันนั้นซีได้เก็บมีดเล่มนั้นไว้กับตัว และยังไม่ได้เอาไปให้คนเป็นพ่อ เพราะช่วงเวลานั้นที่อู่ซ่อมรถที่บ้านของเขาลูกค้ากำลังเยอะ พ่อของเขาก็ยังวุ่นวายอีกคนด้วย ในคืนนั้น ด้วยความรู้สึกไม่ดี ซีเองได้นอนฝันร้าย โดยเขานั้นฝันถึงควายตัวหนึ่ง ที่อยู่ในฝัน แต่ทว่าควายตัวนี้นั้น มันตัวใหญ่กว่าควายปกติทั่วไป เพราะจากที่เขาคาดการนั้น หลังของมันน่าจะสูงเกือบๆ3 เมตร ลำตัวยาว2 เมตร และที่สำคัญ เข่าของมันนั้นทั้งยาวและแหลมคมอีกด้วย ซีคิดว่าการที่ได้เจอควายในฝันแบบนี้น่าจะต้องเป็นเรื่องที่ดี เขาที่กำลังจะเดินไปลูบควายตัวนั้นในฝัน จังหวะนั้นเอง ควายตัวนี้ได้หันหน้ามามองเขาอย่างรวดเร็ว และแววตาของมันเป็นสีแดงกล่ำ และร้องออกมาอย่างเสียงดัง จนทำให้เขาตกใจตื่นขึ้นมา วันต่อมาหลังเลิกเรียน ซีที่ยังไม่ได้เล่าเรื่องความฝันนี้ให้ใครฟัง และเขาก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติสนุกสนานเหมือนเดิมเหมือนเด็กทั่วไป แต่ต่อจากนี้นั้นความสนุกของเขากำลังจะหายไป เมื่อต่อมาซีรู้ข่าวจากคนที่เป็นครูว่า บ้านของซีที่เปิดอู่ซ่อมรถนั้นไฟไหม้ และตอนนี้เพลิงก็ดับหมดแล้ว เขารีบกลับไปที่บ้านทันที สิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือ พ่อกับแม่ที่นั่งร้องไห้ ท่ามกลางเศษสิ่งของที่โดนไฟเผาที่เหลือแต่เศษซาก ชาวบ้านที่ช่วยกันปลอบ และช่วยกันเก็บของบางอย่างที่พอจะใช้ได้อยู่ ซีค่อยๆเดินไปหาพ่อของเขา จังหวะนั้น เขาก็ต้องตกใจทันที เพราะว่าในมือของเขานั้น ได้กุมมีดเล่มนั้นที่ซีเก็บมาจากในโรงเรียน โดยคนเป็นพ่อก็ได้ถามว่า ได้เอามีดเล่มนี้มาจากที่ไหน ซีก็เล่าที่มาของมีดเล่มนี้ให้พ่อของเขาฟัง มีดเล่มนี้นั้น เป็นมีดที่ใครในหมู่บ้านไม่ต้องการ และจะรู้กันเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ เพราะเมื่อก่อน มีดเล่มนี้เป็นมีดที่เต็มไปด้วยวิชาอาคม และได้ปิดชีวิตของสิ่งมีชีวิตไว้มากมาย ทั้งสัตว์และก็คน จึงทำให้เต็มไปด้วยอาถรรพ์ ไม่ว่าใครที่ครอบครองหรือเอาเข้าบ้าน ก็จะสร้างแต่ความชิบหาย และมีดเล่มนี้นั้นไปอยู่ใต้ต้นไม้นี้ได้อย่างไร ก็เพราะว่า อาจารย์สมัยก่อนที่เป็นคนสะกดมีดเล่มนี้เอาไว้ ได้เสียชีวิตตรงนั้น จึงทำให้ชาวบ้านสมัยก่อน เลือกที่จะฝังตรงนั้นตามไป จากนั้น ซีจึงรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำและเอามีดเล่มนี้กลับมา แต่สุดท้ายเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้ และคนเป็นพ่อ ก็เลือกที่จะไม่ตำหนิหรือต่อว่าอะไร เพราะในหนึ่งมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรืออาถรรพ์ของมีดเล่มนี้ ไม่มีใครรู้ เพราะสุดท้ายซีนั้นก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องราวอะไร แค่เล่นสนไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ